ขอเชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างพระอุโบสถหรือพระวิหารหลังใหม่ เนื่องจากหลังเก่าได้ถูกไฟไหม้ ณ วัดอาณาเขต ตำบลแม่พริก อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ในวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 ประธานอุปถัมภ์ พระราชโพธิวรคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดอารามหลวงดอยสะเก็ด คณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้า นำโดยหลวงพ่อพระครูวินิตศีลสังวร เจ้าอาวาสวัดห้างต่ำ เจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า พระครูพิพิธสุตธรรม รองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า คณะสงฆ์อำเภอแม่สวย นำโดยหลวงพ่อมหาสุบรรณ มหาคัมภีโร เจ้าคณะอำเภอแม่สวย เจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวง หลวงพ่อพระครูสุนทรศิลปาคม รองเจ้าคณะอำเภอแม่สวย เจ้าอาวาสวัดแม่สวยหลวง พร้อมด้วยเจ้าอาวาสทุกวัด และพร้อมด้วยสาธุชนในทิศทั้งสี่ ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมทำบุญในครั้งนี้ เจริญพรภายในงาน พบกับนักร้องคุณเสมาเมืองเม็งราย นักร้องล้านนาผู้ใจบุญ คุณธนากรเถิดเทิง ได้รับถ้วยพระราชทาน 3 ปีซ้อน นักร้องใจบุญที่มาช่วยงาน ติดต่อร่วมทำบุญโทร 097 950 9143 หลวงพ่อสวัสดิ์ เขมวันโน เจ้าอาวาสวัดอาณาเขต และเลขบัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. ชื่อบัญชีวัดอาณาเขต 020007951757